สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้นะคะก็ตรงกันกับวันหยุดนะคะ ตรงกันกับวันที่ สิบเก้า ค่ะ มิถุนายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะในเขตบริเวณจอมเทียนนะคะ หาดจอมเทียนวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็จะมีผู้คนนะคะ ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะ ที่อาศัยอยู่เมืองไทยค่ะ ก็ออกมา พักผ่อนนะคะ พาครอบครัวออกมาเที่ยวอากาศวันนี้นะคะ ช่วงเช้าก็อากาศดีค่ะ แต่ช่วงสายๆมาหน่อยก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างที่เห็นนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ติดตามข่าวสารนะคะของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ก็เป็นหน้าฝนนะคะ หลายๆจังหวัดนะคะ ก็ โดนผลกระทบนะคะ จากฝนฟ้าคะนองนะคะ แล้วก็ นะคะในเขตบริเวณของ พัทยาเราก็เหมือนกันค่ะวันนี้นะคะหญิงก็พาเพื่อนๆนะคะมาอัปเดตสถานการณ์ค่ะภายในเขตบริเวณพัทยานะคะ ตรงนี้ก็บริเวณ สายสองค่ะ ถนนสายสองนะคะก็คือ สายสองพัทยาค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือบริเวณซอยไปรษณีย์นะคะ หรือซอยโพสต์ออฟฟิศนะคะ ซอยสิบสามนั่นเองค่ะ ในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาเพื่อนๆนะคะ ก็ไปนะคะชมบริเวณซอยโพสต์ออฟฟิศนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ซอยโพสต์ออฟฟิศเนี่ยก็คืออยู่บริเวณซอยสิบสามพัทยานะคะเพื่อนๆ ในบริเวณนี้นะคะก็จะมีร้านอาหารต่างๆนะคะ รวมถึงร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยข้างถนนนะคะ แล้วก็เราจะไป ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ด้านหน้าบริเวณห้างนะคะ เอ่อเป็นห้างอเวนิวค่ะเพื่อนๆ เป็นห้างลักษณะสามชั้นนะคะ เป็นห้างเปิดก็สวยนะคะ เป็นแบบยุโรปค่ะ ก็สวยค่ะ บริเวณชั้นสามนะคะ ก็จะเป็นบริเวณทำพาสปอร์ตนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ เป็นสถานการณ์โควิดนะคะ ก็คนจะไม่เยอะนะคะ หลายๆร้านนะคะ ก็ปิดให้บริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณชั้นหนึ่ง ชั้นสองนะคะ ชั้นสามนะคะ ส่วน ไทยรอยัลคอนซูเลตนะคะ สาขาพัทยาก็ยังเปิดให้บริการค่ะ ส่วนบริเวณด้านล่างก็จะเป็น Peninsula Mall นะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะเพื่อนๆ เป็นของยุโรปนะคะ ก็ยังมีให้บริการค่ะ เดี๋ยวหญิงจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินนะคะ ดูบรรยากาศบริเวณ ถนนสายสองนะคะ เขตพัทยาค่ะ แล้วก็เราก็เดินไปนิดหน่อยนะคะ จากห้างอเวนิวสามารถเดินมาเซ็นทรัลพลาซ่าได้นะคะ แล้วก็จะผ่านตลาดไนท์มาร์เก็ตนะคะ ซึ่งเวลานี้นะคะ ก็เปิดให้บริการค่ะ แต่ว่าก็ร้านค้าต่างๆนะคะ ก็ยังคงปิดให้บริการนะคะ จนกว่าสถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นค่ะ บริเวณด้านซ้ายมือนะคะ นั่นก็คือห้างเซ็นทรัลพลาซ่านะคะ หรือเซ็นทรัลบีชนั่นเองค่ะ บริเวณถนนพัทยาสายสองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะเดินทะลุนะคะไปตลาดใหม่นะคะ แล้วก็ไปซอยบัวขาวได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปอัปเดตสถานการณ์ในห้างเซ็นทรัลบีชพัทยานะคะเพื่อนๆ ก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมค่ะ ห้างสรรพสินค้าในเมืองไทยก็ถือว่ายังเป็นห้างที่มีความ luxury มากๆนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ต่างๆนะคะในการปรับตัวสู้กับเศรษฐกิจนะคะช่วงโควิดนะคะก็หลายๆร้านนะคะก็จัด โปรโมชั่นต่างๆนะคะรวมถึงจัดการ นิทรรศการต่างๆนะคะรวมถึงออกงานต่างๆหรือ Exhibition ต่างๆนะคะก็ คิดว่าในอนาคตนะคะถ้าเกิดว่าหมดโควิดนะคะประเทศไทยก็คงจะปรับตัวแบบขนาดใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจต่างๆนะคะแล้วก็ธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กนะคะแล้วก็ขนาดใหญ่ เอส เอ็ม อี ต่างๆนะคะก็ต้องปรับตัวนะคะในช่วงโควิดค่ะเพื่อนๆช่วงนี้นะคะหลายๆร้านนะคะก็จัดนิทรรศการนะคะจัดบูธต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ร้านกาแฟนะคะแหล่งเสื้อผ้ามัดย้อมนะคะรวมถึงกระเป๋าสะพายต่างๆนะคะรวมถึงเสื้อผ้าแฟชั่นและก็ร้านเช็คอินต่างๆนะคะจัดนิทรรศการค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปอัปเดตนะคะบริเวณถนนเลียบชายหาดนะคะอันนี้ก็คือพัทยาบีชโรดนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราค่อยนั่งรถสองแถวไปนะคะก็จะผ่านไม้ช้อปปิ้งมอลล์นะคะเพื่อนๆจนถึงบริเวณห้าง Royal Garden Plaza นะคะเดี๋ยวเรานั่งรถสองแถวไปนะคะ ตั้งแต่ บริเวณ ห้างเซ็นทรัลนะคะเราก็สามารถนั่งรถสองแถวมาได้นะคะเพื่อนๆจนถึง Walking Street ค่ะก็จะผ่านห้างไม้ช้อปปิ้งมอลล์นะคะแล้วก็ผ่านซอยยามาโตะนะคะก่อนถึงห้าง Royal Garden Plaza นะคะก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆบริเวณนี้ให้เพื่อนๆดูค่ะ ตรงนี้ก็คือหน้าบริเวณชายหาดนะคะ ตรงหน้าห้าง Royal Garden Plaza นะคะเพื่อนๆนะคะก็จะ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนะคะมีเหมือนเขตบริเวณแถวจอมเทียนค่ะเพื่อนๆ ก็อัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนๆดูนะคะ หาดก็จะเป็นลักษณะกว้างนะคะเพื่อนๆแล้วก็เลยเข้าไปในทะเลนะคะแต่ก็จะไม่ค่อยมีต้นไม้นะคะก็จะมีต้นไม้นิดๆหน่อยค่ะเพื่อนๆก็กันแดดลมไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ตามปกตินะคะช่วงก่อนโควิดนะคะเพื่อนๆช่วงประมาณ สามสี่ ปีก่อนนะคะหาดพัทยานี้แทบจะไม่มีที่เดินนะคะแล้วก็จะไม่มีที่นั่งค่ะซึ่งหาดนะคะแต่ก่อนนี้เขาก็จะยังไม่ถมออกไปยาวลึกถึงทะเลขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะหาดสั้นๆนะคะเพื่อนๆแต่ปัจจุบันนะคะจะเป็นลักษณะหาดยาวๆค่ะเลยเข้าไปในทะเลนะคะเพื่อนๆ ซึ่งตามปกตินะคะบริเวณห้าง Royal Garden Plaza นะคะก็จะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนค่ะเพื่อนๆแล้วก็เวลาจัดงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางคืนนะคะก็จะมีแสงสีเสียงต่างๆมากมายนะคะรวมถึงร้านชิลเอาท์นะคะบริเวณหน้าห้างมากมายร้านค็อกเทลต่างๆค่ะ ก็ถือว่านะคะก่อนโควิดนะคะก็เศรษฐกิจในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะก็คึกคักพอสมควรนะคะแล้วก็แทบจะไม่มีที่ว่างเลยนะคะสำหรับการทำธุรกิจต่างๆนะคะเพราะแต่ละที่นะคะก็จะมีผู้คนนะคะแล้วก็ร้านเช่าต่างๆนี่ถือว่าราคาแพงมากๆค่ะพื้นที่ต่างๆในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะ ปัจจุบันก็ เศรษฐกิจนะคะยุคโควิดนะคะก็เงียบเหงานะคะดังนั้นก็ค่อยๆปรับตัวไปนะคะตามเศรษฐกิจต่างๆนะคะพื้นที่ว่างต่างๆช่วงนี้ก็มากมายค่ะกลับมาถึงบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะก็นำบรรยากาศสวยๆนะคะมาฝากเพื่อนๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะในช่องของหญิงนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะก็คงคลายความคิดถึงแล้วก็ได้มาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆของบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะแล้วก็สถานที่ต่างๆนะคะรวมถึง บริเวณในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะให้คลายความคิดถึงลงได้บ้างนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ